ครับ สวัสดีนะครับผม มื้อนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผม มาเบิ่งงัวนะครับผม งัวยืนโรงแม่นบ่ครับผม งัวยืนโรงหรือว่างัวระบบปิดนะครับผม ระบบปิดของพื้นที่ของบ้านหนองจิก ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ของน้องผู้หนึ่งนะครับผม เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับผม เดี๋ยวไปพบกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ทางสวนวรินทร Channel เนี่ยคือมาเบิ่งฟาร์มงัวนะครับผม
ครับ
คุณน้องชื่อหยังครับผม
คมสันครับ
คมสันนะครับผม
ครับ
อันนี้ฟาร์มหยังครับผม
ฟาร์มคมสันฟาร์มครับ
คมสันฟาร์มนะครับผม มื้อนี้มีงัวจักตัวครับมื้อนี้
มีงัวห้าตัวครับ
มีงัวห้าตัวนะครับผม แม่น คือตัวแม่หมดเลยบ่ครับผม
แม่นครับ ตัวแม่หมดเลยครับ
อ๋อ ตัวแม่หมดเลยเนาะ
ครับ
คือนี่พันธุ์หยังครับผม
เป็นบราห์มันลูกผสมครับ
บราห์มันลูกผสม
ครับ
ห้าตัวเลยนะครับผม บราห์มันลูกผสม มีความสนใจจังไดครับ มาเลี้ยงงัวครับผม
คิดว่าต่อไปน่าสิสร้างรายได้ให้เฮาครับ
สร้างรายได้ให้เฮาเนาะครับ
เป็นเงินเก็บระยะยาวนะครับ
ครับ อ๋อ แต่ก่อนเฮ็ดงานอิหยังครับผม
ผมแต่ก่อนอยู่กรุงเทพฯครับ
ครับผม
เฮ็ดร้านอาหารครับ
เฮ็ดร้านอาหารนะครับเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดร้านอาหาร
ก็เลยมาเจอโควิด
ครับผม
ร้านปิด ผมก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับ
ครับ อ๋อ ครับ ก็คือร้านปิดแน่ หรือว่าเศรษฐกิจตกต่ำแน่
แม่นครับ
ก็เลยหันมาเลี้ยงงัว
แม่นครับ
ครับ สนใจหยังครับในการเลี้ยงงัวครับผม
มันสบายนะครับ เลี้ยงงัวสมัยใหม่ซุมื้อนี้มันสบายผมว่า
ครับผม
ผมเลี้ยงยืนคอกครับ ยามมื้อเช้ากินหัวอาหาร คันผู้ใดเฮ็ดงานประจำก็คือว่าเลี้ยงได้เลยครับ
ครับผม
เลี้ยงแบบยามมื้อเช้ากินหัวอาหาร ยามเที่ยงก็กินฟาง
อ๋อ ครับ
ยามแลงก็กินหัวอาหารอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
กินฟางครับ
ครับ คือการให้อาหารเนี่ยคือจะตอนเช้าเนี่ยก็จะมีหัวอาหารเนี่ยมัน
แม่นครับ
ครับ แล้วตอนเที่ยงหรือว่า
กินฟาง
จะกินฟางนะครับเนาะเพื่อเป็นอาหารเสริม
ครับ แม่นครับ
ครับผม
เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องมันต้องกินฟางนำ อ๋อ กินแต่หัวอาหารบ่ได้ครับ
อ๋อ ครับผม เอามาสนใจเลี้ยงงัวเนี่ยคือหนึ่งก็คือเป็นอาชีพเสริมเฮา
แม่นครับเป็นอาชีพเสริม
ครับ อาชีพเสริมได้ อาชีพหลักก็ได้
แม่นครับ
อ๋อ ครับผม
ต่อไปอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้
อ๋อ ครับผม ก็คือความคิดของเฮาเนี่ยที่มาเลี้ยงงัวเนี่ยเป็นจั่งใดนะครับผม ความคิดของเฮาต่อไป
เป็นสิเลี้ยงงัวขุนต้นน้ำครับ
อ๋อ
ขายลูกตัวผู้
ขายลูกตัวผู้
ตัวเมียเก็บไว้ครับ
ตัวเมียเก็บไว้
แม่นครับ
อ๋อ ผสมพ่อพันธุ์เป็นจั่งใดครับ พ่อพันธุ์
บราห์มันเลือดร้อยครับ
บราห์มันเลือดร้อย
แม่น เป็นเลือดร้อยจากอเมริกาครับ
เลือดร้อยจากอเมริกา
แม่นครับ
อ๋อ ก็คือพวกนี้คือเฮาผสมเทียมเอา
แม่น ผสมหลอดเอาครับ
ผสมหลอดเอา
แม่นครับ
สี่ตัวนี้ติดหมดเลย
ติดหมดเลยครับ
อ๋อ
สามตัวครับ ตัวนั้นยังไม่ได้ผสม
ครับ อ๋อ อันพวกนี้ก็คือประมาณเดือนใดคลอดครับ
ตัวนี้ธันวาครับ ตัวนี้พฤศจิกา
อ๋อ ธันวาพฤศจิกา ตัวนี้ซื้อหยังครับผม ตัวนี้
อันนี้แก้วฟ้าครับ ทับได้ 3 เดือนแล้วครับ
ทับ 3 เดือนแล้ว ก็คือบราห์มันเลือดร้อย
ทับบราห์มันเลือดร้อยไว้
ตัวนี้ซื้อมาจักบาทครับ
ตัวนี้ซื้อมา 70,000 ครับ
70,000 จักปีครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ลูกที่สอง 4 ปีครับ 4 ปีกว่า
4 ปีกว่า ตัวนั้นนะครับผม
ตัวนี้ ลูกที่สี่อยู่ในท้องครับ
ลูกสี่แล้ว
ประมาณ 5 ปีกว่าแล้ว
อ๋อ ลูกสี่แล้ว เออ คือแม่พันธุ์นี่ 5 ปีแล้ว
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้ลูกผสม
ลูกผสมครับ เป็นไทยใหญ่ผสมบราซิลนะครับ
ไทยใหญ่ผสมบราซิล
แม่นครับ อันนี้ก็ลูกผสมเป็นบราห์มัน ตัวเมียครับ
อ๋อ ตัวเมีย ครับ อ๋อ
ลูกนางนี่แหละ
อ๋อ ลูกตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คือยังบ่ผสม
ยังบ่ผสม
จักเดือนครับตัวนี้
เพิ่ง 7 เดือนครับ
เพิ่ง 7 เดือนนะครับเนาะ
แม่นครับ อันนี้ แต่ว่าพ่อเป็นเลือดร้อย
อ๋อ พ่อเลือดร้อย
ตัวนี้นะครับผม เป็นเลือดร้อย นี่แม่มัน ผมจะเน้นบราห์มันหลายกว่าบราซิลครับ
ครับผม
บราห์มันมันสิสร้างกล้ามเนื้อดีกว่าบราซิล
อ๋อ ครับ ก็คือบราห์มันจะดีกว่า
แม่น
เนื้อดีกว่า
เนื้อดีกว่า กินส่ำกันแต่ว่าบราห์มันนี่ให้น้ำหนักเร็วกว่า
อ๋อ ครับ ก็คือนี่เฮาเฮ็ดระบบขุน
ระบบขุนต้นน้ำครับ
ขุนต้นน้ำเนาะ
แม่น ระบบ แบบว่าสิเลี้ยงแบบสำบายครับ เลี้ยงแบบสมัยใหม่
อ๋อ ครับผม
คือว่าคันเฮามีธุระไปหยังเฮาก็ไปได้เลย ครับ ทิ้งแต่ฟางไว้
อ๋อ
ยามมื้อแลงเฮาก็กลับมา คอยดูแลมัน
อันนี้คือพวกที่เฮ็ดงานนี่ก็สามารถเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ครับ อ๋อ วิธีนี้เลี้ยงได้แน่นอน
ครับผม
ผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว
ครับ พวกอาหารเนี่ยเฮาเฮ็ดเองบ่ครับผม อาหาร
อาหารผลิตเองครับ
ผลิตเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งการเฮ็ดอาหารของน้องเพิ่นเลยนะครับผม
แม่นครับ อาหารให้กินยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง
อ๋อ อาหารนะครับผม
ตัวละประมาณ 2 กิโล
อันนี้เป็นอาหารเสริม
แม่นครับ เป็นอาหาร
อ๋อ อาหารเสริม เฮานี่ เฮาเอาหยังผสมแหน่ครับผม
โปรตีนประมาณ 16 เปอร์เซ็นต์ครับ
โปรตีน 16 เปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
ก็จะมีพวกอัน
กากปาล์ม
กากปาล์ม
กากปาล์มเนื้อในครับ กากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลือง
รำ
ครับผม
แล้วก็มันเส้น
มันเส้น
กากมัน
กากมันนะครับเนาะ
ครับ
ก็คือเฮามีประมาณจักอย่างครับ ที่มาผสมกันน่ะ
ห้าอย่างครับ
ห้าอย่างนี่เฮา ส่วนผสมนี่จั่งใดครับ ส่วนผสม
กากมันผมใส่ 20 กิโลครับ กากมัน 20 กิโล
กากมัน 20 กิโล
กากถั่วเหลือง 15 กิโลครับ
อ๋อ กากถั่วเหลือง 15 กิโล
แม่นครับ กากปาล์ม 20
ครับ
รำ 20 ครับ
ครับผม
แล้วก็มันเส้น มันเส้นที่ใส่ 25 โลครับ
อ๋อ มันเส้นใส่ 25 โล อันนี้คือเฮาเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองครับ
อันนี้สูตรอาหารนี่เฮาเอามาจากไสครับผม
ผมเบิ่งในยูทูบครับ แต่ว่ามาปรับเปลี่ยนเอง
อ๋อ ครับ ก็คือมาปรับเปลี่ยนใส่ในฟาร์มของเฮาเนาะ
แม่นครับ
ก็คือเฮาพัฒนาการเฮ็ดเอง ประหยัด
ประหยัด
การลงทุน
แม่น อาหารมันไปซื้อก็สอบละ 400 กว่าบาทนะครับ
ครับผม
ตกกิโลละประมาณ 14 บาท
ครับผม
แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดเองก็ตกประมาณ 5-6 บาท
ครับผม
บ่ถึง 10 บาทต่อกิโล
ครับ
คันเฮาผลิตเอง คันเฮาไปซื้อเป็นกระสอบก็สิตกประมาณกิโลละ 10 กว่าบาทนะครับ
อ๋อ ครับ
ประมาณ 13 14 บาท
ครับ
แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองก็ คันเลี้ยงน้อยโตก็กินได้เป็นเดือนแล้วครับ
อ๋อ
เลย ครับ รอบหนึ่งอะ บ่ถึงพันน่ะ เฮ็ดส่ำนี้ได้ประมาณ 15 มื้อครับรอบหนึ่งมันก็ห้าโต
อ๋อ ครับ ครับผม
คันเลี้ยงน้อยโต คันเฮ็ดส่ำนี้ก็สิอยู่ประมาณเป็นเดือนครับ
ครับผม
คันเลี้ยงแม่ลูกนี่ ครับ เลี้ยงคู่หนึ่ง เฮ็ดส่ำนี้ก็สิอยู่ประมาณเป็นเดือน
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายบ่ถึงพันต่อเดือน
ครับ อ๋อ
ก็บ่ต้องให้กินหญ้าก็ได้ คันเฮาว่างเฮาก็จั่งให้กินหญ้า คันเฮาบ่ว่างเฮาก็บ่ต้องให้กินหญ้า
บ่จำเป็น
บ่จำเป็นครับ เพราะว่าผมก่อนที่ผมสิเลี้ยงแบบนี้ ผมก็ศึกษามาพอสมควรอยู่
ครับผม
เพราะว่ากินหญ้า คันเฮากินหญ้าอย่างเดียว กินหญ้ามันสิมีวิตามินเอหลาย
ครับ
มันสิมีสารละลายไขมัน
อ๋อ
งัวสิบ่ได้อ้วน
คือปริมาณหญ้าต้อง 30
ปริมาณหญ้าต้องประมาณ 30 กิโลต่อตัว จั่งสิอ้วน จั่งสิสร้างกล้ามเนื้อได้
ครับ
คันต่ำกว่านั้น <coughs> มันสิละลายไขมันหมด
อ๋อ
งัวสิบ่อ้วน
ครับ
แค่อาหารนี่ มื้อละ 2 โลนี่มันก็ส่ำกินหญ้าประมาณ 20 กิโลแล้ว
ครับ อ๋อ คือเป็น
แค่อาหารนี่
ครับ
เพราะว่าโปรตีนมันสิคนละอย่างกัน
จะดีกว่าการให้หญ้าสด
หญ้าอย่างเดียว แม่นครับ
อ๋อ ก็คือเฮาก็คือตัวนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมกับเฟียง
แม่นครับ
ครับ
เพราะว่าสังเกตนำงัวขุนที่เขาขายเนื้อแพงๆ คือกัน
ครับผม
เขาสิบ่มีการให้กินหญ้าเด้ครับ เพราะว่ามันสิเป็นสารละลายไขมัน
ครับผม
มันสิเฮ็ดให้งัวเฮานี่ซูบผอม
ครับ
แล้วย่างไกล
เพราะว่าหนึ่งคือถ้าเฮาต้องให้หญ้าเพียงพอกับงัวแต่ละโต
แม่นครับ ต่อโตนี่ต้อง ครับ 30 กิโลขึ้นไป
ถ้าให้บ่เพียงพอเนี่ยคือหนึ่งก็คือปัญหาของงัวแล้ว ผอม ผอม แห้ง
ขาดวิตามิน
ขาดวิตามินนะครับผม
แม่นครับ
อันนี้คือความรู้ใหม่นะครับผม
เพราะว่า
ครับ
มันสิอ้วนได้ก็คือตรงมันซุมกากถั่วเหลืองซุมมันนี่มันสิสร้างโปรตีนหลายกว่า
อ๋อ ครับผม
สร้างโปรตีนหลายกว่าหญ้าสด
ครับ
เพราะว่าหญ้าสดมันสิมีแต่วิตามินเอ
ครับ
สัตว์มันเป็นสัตว์เคี้ยวเอี้ยงคือครับ เฮาสิกินเฟียงนำมันก็อยู่ได้
ครับผม
มันสิบ่ได้จ่อยเกินไป มันสิบ่ได้อ้วนเกินไป
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงขุนขายเนื้อโดยตรง
ครับผม เฮาขายโต
ขายลูก
ขายลูกเนาะ
ครับ
เฮาบ่ได้ขายน้ำหนัก
เฮาบ่ได้ขายขุนน้ำหนัก
อ๋อ ครับผม
เฮาบ่จำเป็นต้องให้มันอ้วนเกินไป บ่จำเป็นต้องให้มันจ่อยเกินไป
ครับเฮานี่เฮ็ดมาจักเดือนแล้วครับผม
แค่มัน
ที่เฮ็ดอยู่นี่ครับ
สิเข้า 4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้วแม่นบ่ครับผม
แม่นครับ
จาก 4 เดือนนี่เฮาขายอีหยังได้นะครับผม ของงัว
ขายได้แต่ขี้ครับ
ขี้ขายได้แล้ว
แม่นครับ
ขี้เนี่ยขายเดือนละจักบาทครับผม
เดือนละประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ เดือนละ 1,000 กว่าบาท
แม่นครับ
สำหรับขี้ของงัวห้าตัวเนี่ย
แม่นครับ มื้อหนึ่งมันสิได้อยู่ประมาณหนึ่งกระสอบ 35 บาท ช่วงคันเฮาเลี้ยงงัวนี่ ปีแรกกับปีสอง
ครับผม
เฮาสิเลี้ยงมันอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าปีที่สามไปนี่ งัวอาจสิเลี้ยงเฮาก็ได้
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าปีแรกปีสองเฮาก็ต้องดูแลเขาจักหน่อย
อ๋อ
เลี้ยงเขาไปก่อน
ครับ ก็คือปีหนึ่งปีสองนี่คือเฮาเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
จากปีสามขึ้นไป
งัว
งัวสิเลี้ยงเฮาอ๋อ
แม่น
คืออันนี้คือเป็นความคิดหรือว่าเป็นตรรกะของเฮา
แม่นครับ
ที่เฮาสิมีรายได้ตอนนั้น
ต่อไป
ต่อไปนะครับเนาะ
อนาคตครับ
อ๋อ
เป็น เป็นลงทุนแบบอนาคต
ครับ ก็คือ
เฮาบ่ได้รีบว่าต้องซื้อมาขายบ่ต้องนั่น
ครับผม
แต่ว่าเป้าหมายก็คือว่า ผมสิเก็บให้มันประมาณ 15 แม่ ก็คือว่าเฮาต้องให้ได้ขายลูกประมาณเดือนละตัว
ครับผม
เดือนละตัวเฮาก็อยู่ได้
ก็คือทางฟาร์มเนี่ย คือต่อไปเนี่ย เฮาจะเก็บลูกไว้
แม่นครับ
เฮาบ่ได้ซื้อตื่ม
บ่ได้ซื้อ
เฮาก็เอาจากลูกงัวนี่เฮาเนี่ย ถ้าเป็นตัวแม่เนี่ย เฮาก็เก็บไว้
เก็บไว้
ถ้าเป็นตัวผู้เฮาจะขาย
ถ้าเป็นตัวผู้เฮาจะขายออก
อ๋อ คือเฮาจะขยายไปอีก
ขยายไปอีก
จน 15 ตัว
ประมาณ 15 หรือว่า 20 เนี่ย
อ๋อ ครับ เป็นความคิดเฮา เป้าหมายเฮา
แม่นครับ
การตลาดเนี่ยของเฮาเป็นไงนะครับผม การตลาด
การตลาดบ่ได้คิดยากหรอกครับ
ครับผม
การตลาดเฮาขายในเฟซก็ได้
อ๋อ ในเฟซก็ได้นะครับเนาะ
ขายในนายฮ้อยก็ได้
อ๋อ นายฮ้อยก็ได้เนาะ
เพราะว่าเฮาขายเนื้ออยู่แล้ว ครับ ตัวผู้ เฮาเป็นหย่านมคือเฮาขายอย่างเดียว
ปกตินี่ถ้าหย่านมนี่ เฮาขายประมาณจักเดือนครับ ที่จะขายได้ 4 เดือน
5 เดือนครับ
อ๋อ เฮาตั้งเป้าจั่งใดว่า 4-5 เดือนเนี่ย ประมาณโตจักบาท
เบิ่งโตมันบ่ต่ำกว่า 20,000 ครับ
บ่ต่ำกว่า 20,000 ต่อโต อ๋อ ต่อโตเนาะ
4 เดือน ตัวผู้นะครับ
ครับผม
บ่ต่ำกว่า 20,000
ครับ
เมียนี่ก็สิประมาณ 30,000 40,000 แล้วแต่ความสวยงาม
ครับผม
ของตัวเมีย
ครับ ทับของตัวผู้เลือดร้อยนะครับผมว่ามันเลือดร้อยเนี่ย
แม่นครับ
แล้วตัวแม่เนี่ยคือลูกผสม ลูกมันเป็น
เป็น F เขาสิไล่เป็น F
อ๋อ ครับ
คันเฮางัวธรรมดาจั่งซี้แม่นบ่
ครับผม
งัวธรรมดาจั่งซี้ คันเฮาลูกแรก เฮาผสมเลือดร้อยไป
ครับ
มันก็จะเป็น F1
อ๋อ F1
ลูกของมันก็เป็นตัวเมีย เมีย ผสมเลือดร้อยออกไปอีก มันก็จะเป็น F2
F2 เนาะ
ไล่เข้าไปฮอด F5 จึงสิเป็นเลือดร้อย
อ๋อ คือตามอายุ ตามฐานของมัน
แม่นครับ
อ๋อ
ต้องเป็นเลือดร้อยห้ารอบ
เลือดร้อยห้ารอบ
ถึงสิเป็นเลือดร้อยโดยตรง
อ๋อ คือค่อยๆ จะเต็มร้อย
ค่อยๆ ไล่ระดับไป
ครับ อ๋อ
ถึงจะเต็มร้อย
อันนี้เฮาคิดบ่ครับว่าจะต้องให้ถึง 100 เปอร์เซ็นต์
บ่ครับ บ่ต้องคิดนะครับ เพราะว่าคันเฮาสิไล่ระดับนี่ใช้เวลาประมาณบ่ต่ำกว่า 8 ปี
แต่เฮาเลี้ยงระบบปิดเนี่ย
แม่นครับ
จะดีกว่าที่เลี้ยง
ปล่อย
ปล่อย
แม่น
นะครับผม ฝากถึงเกษตรกรนะครับผม ผู้เลี้ยงงัวเนี่ย
ครับ
ที่สนใจเลี้ยงงัวแบบระบบปิดเนี่ย
ครับ
ขอฝากถึงเกษตรกรนะครับผม
อยากให้เกษตรกรมาเลี้ยงงัวระบบปิดครับ เพราะว่าคนคันเฮาบ่ต้องมาเฝ้านำงัวอย่างเดียวครับ
ครับผม
เฮาเลี้ยงแบบนี้ เฮาสามารถไปทำงานได้ยามมื้อเช้า
ครับผม
ยามแลงกลับมาก็จั่งให้หัวอาหารก็ได้
ครับผม
คุณสิเฮ็ดงานอยู่ไสก็ตาม คันเฮ็ดอยู่แถวบ้านเฮา จั่งใดก็เลี้ยงได้ครับ
คือจะดีกว่า
จะดีกว่าไปปล่อย
แบบปล่อยนะครับเนาะ
บ่ต้องหาหญ้าครับ มันบ่อดหรอกครับ เพราะว่าเฮามีอาหารให้มันกินอยู่
ครับผม ครับ
สารอาหารนี่หลายกว่าหญ้าที่เจ้าสิไปหาเกี่ยวมามื้อละ 5 โล 10 โลให้มันกิน
ครับผม
แล้วก็ฟางมัน มันก็มีสารอาหารของมันคือกัน
อ๋อ ครับ
มีสัตว์เคี้ยวเอี้ยง
ก็คือทางฟาร์มนี่คือจะบ่เน้นหญ้าสดนะครับเนาะ
ไม่เน้นหญ้าสดเลย
ก็คือจะเน้นก็คือหัวอาหารกับฟาง
อาหารกับฟางครับ
อ๋อ ก็คืออันนี้คือจะเป็นการลดต้นทุน แล้วก็เป็นการลดแฮงของพร้อม
ลดแฮงครับ ครับ สามารถไปเฮ็ดแนวอื่นได้สบายเลย
ครับผม นะครับ ทั้ง
มื้อหนึ่งเฮาไปเฮ็ดงานโรงงานได้ ยามแลงกลับมาเฮาก็มาเมี้ยนคอก
ครับ
เอาหัวอาหารให้ แล้วก็เอาฟางให้
ครับผม
เช้ามาเฮาก็มาเมี้ยนคอก
การให้หัวอาหารนี่ให้ประมาณจักโมงครับ ตกช่วงเช้า
เลยครับ ของผมนี่ประมาณ 6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ตื่นผมก็เก็บคอก แล้วก็
ครับ
เบิ่งฮาง เก็บฮาง แล้วก็
ครับ
ปรุงหัวอาหารให้
อ๋อ ครับ
พอกินอาหารเสร็จแล้วก็เอาฟางให้
ครับผม
เลยครับ
ตอนเช้าเนี่ยคือจะประมาณ 6 โมง จะให้
6 โมงเช้าครับ
หัวอาหารก่อน
แม่นครับ
หัวอาหารเนี่ย หัวอาหารเฮาให้แต่ละตัวจักกิโลครับผม
ประมาณโล แล้วแต่ตัวครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณโล โลหนึ่งครับ
โลหนึ่ง
โลนิดๆ เพราะว่ามันอ้วนแล้วครับ
ครับผม
อันซุมบ่ทันได้อ้วนปานใดก็ให้โลกว่า
โลกว่านะครับเนาะ ก็คือแต่ละ
แต่ว่ายามมื้อแลงให้อีกเด้
เฮาเบิ่งแต่ละตัวเนาะ
ตีเฉลี่ยประมาณตัวละ 2 ถึง 3 โลครับ
ต่อมื้อ
แม่นครับ
อ๋อ คือช่วงเช้าเดี๋ยวให้โลหนึ่งกว่าๆ
แม่น
แล้วก็ช่วงแลงประมาณจักโมงครับ ให้อีกเทื่อหนึ่ง
ประมาณ 5 โมง 6 โมง
ให้อีกเทื่อหนึ่งก่อนนอนนะครับเนาะ
ก็ให้ฟางเลยพอ
อ๋อ
5 6 โมงเนาะ
ครับผม
ผมก็สิให้ฟาง ให้หัวอาหารแล้วก็ให้ฟางเลยครับ
อ๋อ คือ
ฟางก็ถิ่มไว้เลย
เฮาเบิ่งแล้วหัวอาหารนี่หมดแล้ว
หมดแล้วก็คือ
ปุ๊บ ให้ฟางเลย
แม่นครับ เท่านั้นล่ะ พอยามกลางเว็นช่วงนี้เขาสินอนอย่างเดียวเลยเขาสิพักผ่อนเลย
ครับผม
เขาสิ
คือจะ บ่ค่อยกิน พวกนี้คือยามเว็นเนี่ยจะพักผ่อนก็คือจะสะสมไขมัน
แม่น บ่กินเลย สินอนพึ่งแดดพึ่งลมประมาณบ่าย 3 พอดีจั่งสิ ครับ ลุกมากินฟางอีกที
เพราะว่าจะดีกว่าระบบเปิดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาเป็นระบบปิด
แม่น
ระบบเปิดเนี่ยคือหนึ่งก็คือเฮาเสียแรงพลังงานแล้ว
พลังงานเฮาต้องออกไปปล่อย
งัวเสียพลังงาน
เฮาต้องออกไปล่าม เฮาต้องไปหาน้ำมันกิน
อ๋อ ครับผม
ยามเว็นเฮาก็ต้องขี่รถออกไปเอาน้ำ
เสี่ยงในการงัวเสียอีก
เสี่ยงในการงัวเสียอีก แล้วก็เฮาบ่รู้จักการกินมัน
ครับ อ๋อ
งัวไปปล่อยทุ่งนี่ ลางเทื่อมันบ่สบาย
ครับผม
ไปแล้วมันก็นอน มันก็บ่กิน มันก็จ่อย
ครับ
ยามแลงเขาก็ไล่เข้าคอก
ครับ บางเทื่อไปเจอหญ้าที่เขาฉีดสารเคมีอีก
แม่นครับ
ก็คืออันตรายต่องัวอีกนะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่คอกนี่เฮา มันสิบ่มีการแท้งเกิดขึ้นนะครับ งัวมีลูก เพราะว่ามันสิบ่ได้ไป
ครับ
กระแทกกับตัวอื่น มันสิบ่ได้ไปย่าง มันสิบ่ได้
อ๋อ เอิ้นตั้งครรภ์อยู่แล้วเนาะ
ตั้งครรภ์ก็ดี
ก็คือให้งัวเนี่ยคือพักผ่อน ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะ
แม่นครับ
คือลูกออกมาเนี่ยจะได้สมบูรณ์
แม่นครับ
อันนี้คือเป็นวิธีหนึ่ง วิธีที่ดีที่สุด หรือว่าวิธีหนึ่งของการเลี้ยงงัว
มันสิบ่ค่อยแท้ง เพราะว่ามันบ่ได้ไปกระแทกกับตัวอื่น
อ๋อ อันนี้คือเป็นระบบปิดนะครับผม ของฟาร์มเพิ่นนะครับผม คมสันฟาร์มนะครับผม เพิ่นก็จะเลี้ยงงัวประมาณห้าโตนะครับผม
แม่นครับ
ก็คืออันเนี้ยน้องเพิ่นเนี่ยจะเลี้ยง ตอนนี้คือเริ่มแรกในการเลี้ยง
แม่น
นะครับผม ก็คือต่อไปเนี่ยคือจะขยาย ตั้งเป้าไว้ประมาณ 15 แม่
15 แม่ครับ
ถึง 20 แม่นะครับผม ในการเลี้ยงตัวนี้ก็คือตอนนี้เพิ่นกำลังขยายนะครับเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็คือตกต่ำนะครับผม
ตกต่ำอยู่ครับ
ตกต่ำเนาะ ค่าน้ำมันแหน่ ค่าอาหารแหน่ ค่ากินแหน่
แม่น
ค่าแฮงแหน่นะครับผม ก็คือน้องเพิ่นเลยหันเหนะครับผม มาเลี้ยงงัว
มาเลี้ยงงัว
ขุนนะครับผม เลี้ยงงัวขุนแบบระบบต้นน้ำ
แม่นระบบฟาร์ม
นะครับ ระบบฟาร์ม
บ่แม่นระบบนายฮ้อย
อันนี้คือจะดีกว่า
จะดีกว่า
จะดีกว่าที่เฮาสิเลี้ยงระบบเปิด ระบบปิดดีกว่า
เฮาบ่ต้องไปหางัวมาอีกนะ
อ๋อ ครับผม
คันเลี้ยงระบบนายฮ้อยได้เงินเร็วอยู่ครับ แต่ว่า
ครับ
อาจจะบ่มั่นคง
อ๋อ ครับผม
อาจจะมีการซื้อขึ้นซื้อลง
ครับผม
ราคางัวขึ้นตามขึ้นตามลงแต่ว่านี่เฮาเลี้ยงแบบขายตัวผู้
ครับ ครับผม
เฮาบ่ต้องคิดว่างัวสิขึ้นหรือสิว่าสิลง คือว่าลูกตัวผู้มานี่ประมาณ 4-5 เดือน อัพประมาณ 20,000
ครับผม
ได้อยู่แล้วครับ
อันนี้งัวเฮานี่คือบ่ได้เลือดร้อย เฮาลูกผสม
ครับ
มันจั่งดูแลง่าย
ดูแลง่าย
เพื่อเป็นรายได้ของเฮา
แม่นครับ
ครับผม
ก็เลยต้องเลี้ยงพันธุ์ผสม
อ๋อ ครับ คือพันธุ์ผสมเนี่ยจะดีกว่า
จะดีกว่าครับ
พันธุ์อื่นมื้อนี้ก็ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมก็ได้รับความรู้นะครับผมในการเลี้ยงงัวระบบปิดนะครับผม แล้วก็การเฮ็ดอาหารเสริมนะครับผมของงัว แล้วก็การเลี้ยงของงัวของฟาร์มของน้องเพิ่นนะครับผมว่า
ครับ
การเลี้ยงจั่งใด แล้วก็ประหยัดจั่งใด ผู้ที่เฮ็ดงานก็สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับผม
แม่นครับ
สามารถเลี้ยงได้นะครับผม
สามารถเลี้ยงได้
ครับผม มื้อนี้ก็ทางสวนวรินทร Channel ก็ขอขอบคุณน้องคมสันนะครับผม แล้วก็มื้อนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ